วิธีใช้ไม้เบสบอลล็อกคอคนเนี่ยแล้วก็ให้เดินไปที่หลังคนนะครับ จากนั้นก็กดไม้เบสบอลครับ นี่ครับอย่างนี้เลย โอ้โหแบบ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ใช้ไม้เบสบอลล็อกคอคนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะ โอเคนะครับ mod นี้ก็จะเป็น mod แนว skill การฆ่านะครับโดยใช้ไม้เบสบอลล็อกคอนะครับ ก็ก่อนอื่นแล้วก็เปิดไม้เบสบอลขึ้นมาครับก็มันจะอยู่อาวุธชุดแรกครับ weapon 1เราก็เลือกไปครับไม้เบสบอล วิธีใช้นะครับวิธีใช้ไม้เบสบอลล็อกคอคนเนี่ยแล้วก็ให้เดินไปที่หลังคนนะครับ จากนั้นก็กดไม้เบสบอลครับ นี่ครับอย่างนี้เลย โอ้โหแบบล็อกครั้งเดียวตายหาเลยนะครับ <laughs> ล็อกครั้งเดียวตายหาเลยอ่ะ เราไปลองคนใหม่สิ ไหนว่ามนุษย์มนาเดินอยู่ไหนกันหมดนะ ยังไงมา ผู้โชคดีของเราเดินอยู่นี่นะครับก็เดินไปข้างหลังนะครับ เดินไปข้างหลังใกล้ๆตรงหลังเขานะครับแล้วก็กดปุ่ม ปุ่มตีนะครับกดปุ่มตีไป นี่ครับอย่างนี้เลย <laughs> มันจะดัดมันจะใช้ เข่าดัดหลังแล้วก็เอาไม้เบสบอลรัดคอนะครับ เดินไปครับจากนั้นก็กดปุ่มตีเลยนะเดินไปข้างหลังครับเดินไปข้างหลังเดินไปเดินไปกด อย่างนี้ครับนะครับล็อกข้างเดียวตายอ่ะ <laughs> โหดไหมล่ะ นะครับข้าคือ ไม้เบสบอลแห่งความตายนะครับ แล้วคนแม่งอยู่ไหนหมดวะเนี่ย อุ้ยเจอแล้ว ซีสองคนนี้ครับเดินไปครับ เดินเลาะหลังไปครับ ถ้าเดิน เจ๋งมากเหรอฮะ ไปครับ อะไรครับไม่มีอะไรครับก็แค่คนนอนหลับเฉยๆ โอเคนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่เป็น mod skill การฆ่า ครับโอเคการฆ่าแบบครั้งเดียวตายนะครับเหมือน mod ต่อยหนักอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะ เรามาดูวิธีการลง mod ไม้เบสบอลล็อกคอกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียม ทั้ง2แอปนี้เอาไว้นะผมแอป GTA Img2 แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้ไปแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายถ้าเกิดใช้ไปแล้วนะ โอเคนะครับ ทั้ง2แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นกันนะโอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์นี้เนี่ยไฟล์ เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาเราจะเจอกับ mod ไม้เบสบอลล็อกคอนะครับผม ขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod ไม้เบสบอลล็อกคอนะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จแล้วก็จะได้กับแฟ้ม mod ไม้เบสบอลล็อกคอมานะผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้นแล้วจะเจออยู่ทั้งหมด 2 แฟ้มนะครับก็จะเป็นแฟ้ม GTA MG2 กับแฟ้ม com the Rockstar Game GTA SA นะผม ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com the Rockstar Game GTA SA นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปได้แบบนี้จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ CUT cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะ กดอีกจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างครับปุ่มวงกลมสีเขียว โอเคนะครับพอวางเสร็จก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม com the Rockstar Game GTA SA ต่อเลย จากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์แฟ้มไฟล์ ตรงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้ครับว่าผมเข้ามาทำไมแต่บางคนก็จะยังไม่รู้นะครับ ก็คือว่าตั้งแต่มือถือ Android 11 ขึ้นไปนะผมไอแอป GTA Img2 กับแอป TXD2 เนี่ย มันเข้าแฟ้ม Data ไม่ได้ครับก็คือมันไม่อ่านแฟ้มข้อมูล Data ซึ่งมันทำให้เราลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ PNG ไม่ได้นะครับผมวิธีที่เราจะลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ PNG ได้เนี่ยเราจะต้องย้ายแฟ้ม TXDB ไปไว้นอกแฟ้ม Data ก่อนนะครับถึงจะทำการลงได้ ถ้าถามว่าในแฟ้ม TXDB มีอะไรก็จะมีพวกไฟล์ GTA 3.img กับแฟ้ม GTA 3 อะไรพวกนี้ครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่มีไอไฟล์พวกนี้ผมก็เคยทำคลิปสอนดึงไฟล์ GTA 3 เอาไว้แล้วนะผมก็หาดูได้ที่ช่องผมนะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากหาก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะผมเพราะว่าผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับเป็นลิงก์วิดีโอสอนดึงไฟล์ GTA 3 เนี่ยครับผม โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับแต่วันนี้ผมจะไม่ย้ายไปทางแฟ้ม TXDB นะครับเหตุผลทำไมก็คือ mod ตัวนี้มาลงแค่ไฟล์ GTA 3.img ไฟล์เดียวนะครับผม ซึ่งผมจะไม่ย้ายไปทางแฟ้มนะครับจะย้ายไปแค่ ส่วนเฉพาะที่ลงนะครับก็ให้เราเข้าที่แฟ้ม TXDB ครับ จากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม GTA 3.img พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ แฟ้มด้านบนสุดที่มันมีจุด2จุดนะครับอันนั้นก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะครับกดไปเลยนะ กดไปอีกครับ กดไปอีกพอมาถึงหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดเดิมนะครับ ที่มีจุด2จุดนะครับจากนั้นมันก็จะโผล่เป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยครับปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียววงกลมนะ ตรงนี้ผมก็จะไม่ตัดนะครับ เพราะว่ามันไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่าเราลงมาเราย้ายมาแค่ไฟล์เดียวครับ ก็คือย้ายเฉพาะไฟล์ที่เราจะลง mod นั่นแหละไฟล์อื่นเราไม่ได้ลงเราจะย้ายมาทำไมเนาะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับเหตุผลที่ผมย้ายแค่ไฟล์เดียว โอเคครับ พอย้ายเสร็จแล้วก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ไปครับ จากนั้นก็เข้าที่แอป GTA MG2 นะ กด Open MG ไปครับ จากนั้นเข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าที่แฟ้มไปซะสิจากนั้นก็เลือกไปที่ไฟล์ GTA 3.img ครับ กดจิ้มไป พอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างผม select ก็กระพริบอยู่นะครับ จากนั้นก็กดจุด3จุดที่ขวามือด้านบนสุดนะ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ add file with repeat จากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มที่2เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะ กดไปเลยครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลด จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod ไม้เบสบอลล็อกคอนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม GTA MG2 จากนั้นก็เลือกไฟล์ IFP นี้นะครับ กดจิ้มไปพอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับ select ก็กระพริบอยู่นะครับ โอเค จากนั้นก็เรากดไปที่จุด3จุดที่ขวามือด้านบนสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ reboot จากนั้นก็รอมัน reboot ไฟล์สักครู่นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดออกจากแอป GTA MG2 ไปเลยนะ โอเคครับก็จะต้องอธิบายงี้ก็คือการลง mod นั้นเสร็จสิ้นนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสิ้นดีนะครับ ก็ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราจะต้องย้ายแฟ้มไอ้ใช่สิเราจะต้องย้ายไฟล์ GTA 3.img ไปไว้ที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ย้ายไฟล์ GTA 3.img ไปไว้ที่เดิมเนี่ยงั้นก็mod บาง mod อาจจะทำให้เกมเด้งนะครับ mod บาง mod ก็อาจจะทำให้เกมนั้นบั๊กนะครับ ก็ให้เราเข้าที่แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เรากดค้างที่แฟ้ม GTA 3.img ครับพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut ย้ายนั่นเองพอเลือกเสร็จก็เข้าไปที่แฟ้ม Data ครับจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com.rockstar game GTA SA จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เวลาเราย้าย ย้ายไฟล์อะไรก็ช่างที่อยู่ในแฟ้ม TXDB ก็อย่าลืมมาย้ายไปไว้ที่เดิมนะ โอเคนะครับผม ทีนี้ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการ ลง mod ไม้เบสบอลล็อกคอนะครับผมเป็น skill การสังหาร ที่แบบไม่ใหม่นะครับ mod นี้ 5 ปีที่แล้วแล้ว <laughs> ก็นานมากครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลงสักทีนะ โอเคครับผม ก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วก็อย่าลืมกด Share ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ